สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน พบกันกับอีกหนึ่งช่องนะคะ อีกหนึ่งช่องที่จะมาติดตามบรรยากาศเบื้องหลังในการทำงานของทีมคอสตูมนั่นก็คือช่องคอสตูมแสงทองฟินแลนด์พี่น้อง ซึ่งวันนี้นะคะแม่ปอก็รับบทเป็นพิธีกรแล้วก็ช่องคอสตูมของเราก็จะเป็น EP แรกนะคะ ก็คือ EP ที่หนึ่งก็คือคลิปเริ่มต้นเลยนะคะนั่นก็คือวันนี้ เรามา ถ่ายงานกับคุณแม่แพรวพราวแสงทองพี่น้องทีมคอสตูมซึ่ง ตอนเย็นที่นัดกันซ้อมตอนเย็นซ้อมโชว์แต่ว่างานด่วนพี่น้องงานด่วนเพิ่นเอิ่นมาแต่งหน้าเฮ็ดผมเบิ่งอุปกรณ์ได้เลยพี่น้อง มาเปิดเคาน์เตอร์มาเปิดอันเคาน์เตอร์แต่งหน้าอยู่กลางทุ่งนาพี่น้องมื้อนี้ก็เลยวันนี้ก็จะมีอ่าแม่จูนแม่คิงนะคะก็จะมาร่วมด้วยนะคะก็เลยวันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังเพราะว่าที่อยากทำช่องคอสตูมเพราะว่า คือเวลาเราโชว์เวลาเราซ้อมเวลาเราทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ย มันไม่มีแบบว่าคือเวลาทำมันมันไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายเบื้องหลังหรือว่าถ่ายบรรยากาศงานให้ดูว่าทีมคอสตูมของเรามี วิธีการการทำงานยังไงบางวันไปไหนบ้างเตรียมอุปกรณ์โชว์เป็นยังไงก็คือถ้าเราทำงานเราก็ทุกคนก็ทำงานจะไม่มีเวลาไม่มีเวลามาถ่ายเบื้องหลังให้ดูว่าพวกเราทำงานยังไงนะคะมื้อนี้เฮากะมา ถ่ายงานอยู่หน้าบัวพี่น้องนาบัวซึ่ง อยู่ใกล้ๆบ้านคุณแม่แพรวพราวนี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเดี๋ยว บรรยากาศจะสวยขนาดไหนตอนนี้รอคุณพ่อคุณแม่มาอยู่นะคะแม่ปอกับพ่อบิ๊กก็เลยนั่งรอนะคะนั่งรอเดี๋ยวให้พ่อบิ๊กพาไปชมบรรยากาศ สถานที่สวยๆการทำงานวันนี้ก่อนนะคะก่อนที่พ่อแม่จะมาค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ตุ้ยเรามาถ่ายรูปรอปะตุ้ยปะ ถ่ายรูปรอปะ ระหว่างที่เขาแต่งหน้า มาถ่ายคู่กับกาแฟสินค้าเราเนี่ย อ๋อมานั่ง
การถ่ายงานของน้องนะครับ ตากล้องมือใหม่ด้วยนี่ แต่บ่นอตากล้องก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่คิงมาพร้อมกับแม่ปอค่ะกำลังนั่งเล่นอยู่ที่สวนนาบัวนะคะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่มีถ่ายงานนะคะ ยังไงรอติดตามชมเบื้องหลังการถ่ายงานของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ระหว่างนี้นะคะอารอแม่ปออาแต่งหน้าให้กับคุณแม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศสถานที่นะคะ สวนนาบัวซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนรับชมบรรยากาศนะคะ ก่อนที่จะรับชมเบื้องหลังการถ่ายงานของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นางไห่เด้อพยาบาล
กลัวกลัวยายทำไม
ยายไม่มีผมก็เลยกลัวยาย
อืม
หนูมาเล่นแถวบ้านนี่เหรอ
นาริตะกลัวนะคะ ตกใจไม่คิงไม่มีผมนะคะ หลานยาน หลานตื่นนะคะพี่น้องค่ะ
ไม่คิงตรงนี้ผมมันมอ
แม่คิงต้องมีผมเวลาเจอนาริตะนาริตะชอบให้แม่คิงมีผมนะคะ ตอนผมยาวนี่คือแบบว่ายิ้มใส่เลยนะคะ
นั่นนั่นนั่น
เออให้ตาหวานแต่ว่ากัน
เอออย่า
อันนั้นนั่นนั่นอ่ะยืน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 ใครยืนได้อ่ะ
จ้า
ใครยืนได้อ่ะนั่งก่อน
ให้กำลังใจ
หนูชื่อนา
เออเยี่ยมเยี่ยม
ยืนมายืน
เยี่ยมแบบตาว่าไปเลย
เออ
เอาเยี่ยมหนึ่งสองสามกันพร้อมกัน
เออพี่พี่เอกคือสุด
อยู่น้ำกันสู้มือ
เยอะเออ
ของแท้ได้นี่ใครซื้อให้
ผู้ชาย
หนักกว่าฉันเกือบเพื่อนไม่ไม่อันขาละสองกิโล
นั่นน่ะ
อืมหนักมาก
โอ้ยร้อนพ่อแดดมัน
โอ้ยแห้งห่อนตื้มบัดนี้
โอ้ยอยากได้ดอกบัวอยู่เปล่า
บ่
อยากได้ดอกบัว
ลงน้ำกัน ลงน้ำกัน
แห้งหลายโพดว่ากล้า
สองเถื่อเลยนี่
อันนี้คือคู่จิ้นใหม่หรือเปล่าเนี่ย
จ้า เอาเลยบ่เอาเลยบ่
เอาเลยบอก
นับมา เอาเลยไหม มันเป็นทางเนี่ยเอ๊มอง ไม่แต่มันเป็นสะพานตรงนั้นมันก็เดินได้ แต่มองมันสิบัวได้นี่
เนาะวันนี้เราก็มาติดตามกองถ่าย เอ็ม วี พี่น้องก็เป็นทีม costume นะคะ แล้วก็แม่ปอก็ไปแต่งหน้าผมแม่คิงก็เป็นฝ่ายเฮรันยิกบอกเออเฮรันยิก
ฝ่ายสับเหงื่อค่ะ
ซับเหงื่อจิปาถะพี่น้อง
อ่าตามเอาอ่าสเปรย์มาให้คุณแม่เอ่อแม่ปอนะคะนะคะ
แล้ว
ก็เลยได้มาดูดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ
อ่า ใช่ แล้วก็อ่าเย็นนี้เราจะมีซ้อมโชว์กันเนาะแม่เนาะซ้อมโชว์กัน
ซ้อมโชว์วันแรกนะคะสำหรับ
ซ้อมโชว์วันแรก
โชว์ไลฟ์สิบแปดนะคะ
ไลฟ์รอบสิบแปดค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพวกเราด้วยก็คือเป็นคอสตูมแสงทองฟินแลนด์นะคะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปอะไรดีๆ คลิปเบื้องหลังนะคะ การทำงานของทีม costume
ใช่
ทั้งก่อนนะคะ และก็หลัง
หลัง
ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆในเพจนี้นะคะ
ใช่
และก็ช่อง YouTube นี้นะคะ
แล้วก็มี มีอะไรอัปเดตเราก็จะเอามาลงเพราะว่าถ้าเราตอนที่เราทำงานเราก็จะไม่มีเวลาถ่ายนะแม่เนาะแล้วก็มีอ่าพี่บีทนะคะมาถ่ายให้ก็เลยจะได้เห็นเบื้องหลังของทีมคอสตูมว่าในแต่ละวันในแต่ละโชว์หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เราจะมีเบื้องหลังให้ดูนะคะต่อไปนี้
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าก่อนก่อนก่อนที่จะมีช่องนี้เปิดขึ้นเพราะว่าแม่คิงโชว์รอบนั้นน่ะคือแบบว่าต้องเปลี่ยนจากแต่งชายเป็นแต่งหญิงแล้วก็ต้องวิ่งปีนหน้าต่างอะไรแบบเข้าไปโชว์มันมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากให้ทุกคนเห็นนะแม่เนาะอืม
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังเนาะ นะคะ
ยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยทีมคอสตูมแสงทองฟินแลนด์ช่องใหม่วันนี้เป็น อี พี แรกนะคะยังไงก็ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะคะวันนี้สองสาวจากทีมคอสตูมแม่คิงแม่ปอนะคะยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ